คุณน้ำเป็นสายให้คุณจารึกจริงๆ
รออยู่นี่นะ
เล่นอะไรเนี่ยทับหื
ก็คิดถึงไง อยากอยู่ใกล้แฟนบ้างไม่ได้หรอ
หายคิดถึงได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.